ใหม่ ยาสีฟัน Giffarine Elderly Nature Care ยาสีฟันสูตรอ่อนโยนพิเศษ เอาใจวัยเก๋าโดยเฉพาะ ดูแลได้ตรงจุด ยิ่งใช้ยิ่งมั่นใจ ปัญหาที่ไม่เล็กของผู้สูงวัย เพราะเราเข้าใจถึงปัญหาช่องปากที่วัยเก๋าต้องเจอ ผู้สูงวัยเสี่ยงฟันผุได้ง่าย เหงือกและช่องปากมีความบอบบางขึ้น ภาวะน้ำลายน้อยลง ยาสีฟัน Elderly Nature Care ตอบโจทย์วัยเก๋าได้อย่างไร หนึ่ง มีฟลูออไรด์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ppm ช่วยป้องกันฟันผุ เนื่องจากผู้สูงอายุมีโอกาสฟันผุได้ง่าย สอง ปราศจากสารให้ฟอง SLS SLES และสารฟอกฟันขาว ที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคือง เนื่องจากช่องปากผู้สูงอายุมีความบอบบางขึ้น สาม สูตรอ่อนโยน รสชาติไม่เผ็ดซ่า และเลือกใช้ผงขัดอณูละเอียด ให้ฟันแลดูขาวขึ้น โดยไม่ทำลายเคลือบฟัน และสามารถใช้ได้กับฟันปลอม สี่ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปาก ลดกลิ่นปาก พร้อมบำรุงเหงือกและฟันให้แข็งแรง ด้วยคุณค่าจากสารสกัดนานาชนิด พร้อมผสานคุณค่าจากส่วนผสมคุณภาพ เอนแคปซูเลทสารสกัดเปลือกมังคุด และไทมอล ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย น้ำผึ้งมานูก้า เพิ่มความชุ่มชื้นในช่องปาก สารสกัดใบฝรั่ง สารสกัดชะเอมเทศ ดูแลเหงือกและฟันให้แข็งแรง เปปเปอร์มินต์ เมนทอล ลดกลิ่นปาก ลมหายใจหอมสดชื่น สารสกัดจากหญ้าหวาน มอบรสชาติความหวานจากธรรมชาติ ใหม่ ยาสีฟัน Giffarine Elderly Nature Care
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธสินค้าใหม่ของกิฟฟารีนนะคะ วันนี้ค่ะแววก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์วัยเก๋าตอบโจทย์วัยผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้ที่จัดฟันหรือว่าผู้ที่ใส่ฟันปลอมได้ดีเลยค่ะ นั่นก็คือยาสีฟันสูตรนี้เลยค่ะ เป็นสูตรที่ผลิตออกมาเพื่อเอาใจวัยเก๋าโดยเฉพาะนะคะ เป็นสูตรพิเศษค่ะ ความพิเศษของเขามีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นสูตรเฉพาะที่มีความอ่อนโยนมากๆนะคะสำหรับข้อสองนะคะที่ถือว่าเป็นจุดเด่นนะคะ ก็คือเรื่องของฟลูออไรด์นะคะ เราใส่มากถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ppm ค่ะ ตัวฟลูออไรด์นะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการป้องกันฟันผุอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะคะ ทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าทำไมต้องใส่ฟลูออไรด์เยอะขนาดนี้ ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีน้ำลายน้อยนะคะ เสี่ยงต่อฟันผุได้ง่าย ๆเลยค่ะ เราจึงจำเป็นที่จะต้องใส่สารฟลูออไรด์นะคะ ให้มากกว่าคนปกติทั่วไปค่ะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับช่องปากได้ด้วยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะคะ ลดกลิ่นปากนะคะ และก็ยังช่วยในเรื่องของลมหายใจหอมสดชื่นยาวนานด้วยค่ะ ข้อห้านะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญอีกข้อหนึ่งเลยก็คือว่าตัวนี้นะคะ เราใช้ผงขัดอณูละเอียดจะไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟันนะคะ เคลือบฟันหรือว่า ฟันปลอมนะคะ สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะสำหรับข้อสุดท้ายนะคะ เราไม่ใส่สารฟอกฟันขาวนะคะ ที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุช่องปากค่ะ คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้เลยค่ะ